ดีนะ คุณผู้ชม วันนี้ เรามาฝากกันกับสาวน้อยร้อยเสียง
ใช
น้องเจ่นนั่นเองนะ
ถูกต้อง
ดูสิว่าจะเป็นอย่างไรเราไปสกู๊ปเลยนะไปชมเลยทีเดียวกับคุณพักมลหนุนนันท์นะ
สวัสดีนะ ชื่อเจนไง ตอนนี้เราอยู่จรัญสิบสามอะพาณิชย์ยี่สิบสี่อะมาหาเพื่อนนะมาทำธุระนะ เห็นแต่งชุดนักศึกษาไม่ได้ไปเรียนดอกวันนี้ เอ้ยไม่ได้โดดนะแต่ตามตารางมันไม่มีเรียนน่ะ
ชีวิตวุ่นวายค่ะหลังจากที่โลกโซเชียลมีเดียได้แชร์คลิปนักศึกษาที่สามารถพากย์เสียงการ์ตูนได้หลายเสียงวันนี้ทีมข่าวโมโนทเวนตี้ไนน์ก็ได้มาตามหาน้องถึงที่มหาวิทยาลัยและตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับน้องเจนสาวน้อยร้อยเสียงแล้วค่ะ อีบ้ารู้ไหมทำฉันวุ่นวาย
นี่แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
สาวน้อยมากความสามารถคนนี้อายุเพียงสิบเก้าปีการพากย์เสียงเกิดจากความชอบส่วนตัว
ก็ตอนเด็กๆจะชอบดูการ์ตูนนะคะ แล้วก็ทำเสียงลอกเลียนแบบ เพราะว่ารู้สึกว่าการมันเขาพูดทำไมมันตัวการ์ตูนคุยกันแล้วดูสนุกจัง น้ำเสียงเขาจะไม่เหมือนคนปกติที่เราคุยกันนะคะ
ก็เลยลอง
ใช่ ก็เลยลอง
ฝึกไหมคะหรือว่าครั้งแรกก็แบบนั้นเลย
ก็พูดตามอะค่ะสองสามครั้งมันก็เออมันก็ได้เราก็เลยเล่นเองอะไรเองจำเป็นตอนๆนะคะ
จะพูดคุยกันธรรมดาก็คงไม่ได้ให้น้องแนะนำตัวเป็นเสียงพากย์เลยดีกว่า
ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งค่ะ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ เอกภาษาอังกฤษสื่อสารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยสยามค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียน
ก็ เอ่อรู้สึกว่าเราชอบภาษาอังกฤษแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเรียนภาษาอังกฤษมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคิดว่าความสามารถส่วนนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับกับสิ่งที่เราเรียน
ก็ ก็คิดอา อาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่นะคะแต่ว่า คิดคาดว่าอาอยากสมัครเป็นนักพากย์ ก็คงจะไม่ตรงกับสายที่เรียนเท่าไหร่แต่ว่าภาษาอังกฤษก็สำคัญใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เปิดอาเซียนเราด้วยมันก็มีความสำคัญกับเรามากค่ะแล้วก็ทำงานได้หลากหลายด้วยค่ะ
นอกจากนี้น้องเจนยังบอกนะคะว่าไม่คาดคิดกับกระแสตอบรับที่เกิดขึ้น
ก็เคยคิดเสียใจนะคะแต่ว่าผลตอบรับกลับมาดีมีคนชื่นชม ก็รู้สึกว่าภูมิใจมากกว่าค่ะ
น้องเจนฝากถึงผู้มีความสามารถขอให้ค้นหาตัวเองแล้วแสดงมันออกมา
อันนี้ขอตอบโดยเสียงเจนเองเลยนะคะ ก็ เจนเชื่อว่าทุกคนนะคะมีความสามารถอยู่ในตัว แต่ว่าเราอ่ะบางทีเรามองตัวเองไม่ออกค่ะ นอกจากว่าเราจะจะจะแสดงออกมาให้คนอื่นเขาได้เห็นแล้วเขาก็จะมองเราออกสังคมก็จะรู้ว่าเราเหมาะกับด้านไหนค่ะ อย่างเจนตอนแรกเจนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ เราเล่นเราทำเพื่อนเรารู้จัก แต่ว่าในหมู่คนกว้างเนี่ยเขาคิดว่า เอ้ยมันมันมันเจ๋งนะ มันโอเคนะอย่างเงี้ย มันเป็นพรสวรรค์ของเราค่ะ ที่แฝงอยู่ในตัวค่ะ
สุดท้ายค่ะให้น้องเจนลองพากย์เสียงภาพยนตร์จีนชื่อดังเรื่องมังกรหยกของช่องโมโนทเวนตี้ไนน์สักหน่อย
เตียบอกกี้เจ้าคนใจร้าย ข้าไม่ได้ทำซะหน่อยเจ้าโยนความผิดให้ข้า
ถ้าเจ้าไม่ได้ทำเจ้าก็อยู่เฉยๆสิ เจ้าจะเดือดร้อนใจไปทำไมกันน่ะแม่นาง
ก็ข้าไม่ได้ทำใครจะใส่ร้ายข้าเจ้าก็ฟังเหรอ
พักขมลหนุนอนันต์โมโนทเวนตี้ไนน์รายงาน
นี่
อืม
อะไร
น่ารัก
อ่ะ
คำอะไร
มากแล้วน้องเขาก็ดังมากนะ
พูดถึงเสียงพากย์นี่เออ
ต้องบอกว่าพอคลิปนี้เผยแพร่ก็ถูกแชร์กันต่อนะ
อ่า
แล้วน้องเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆ น้องเขาถ่ายคลิปเนี้ยโดยความไม่ตั้งใจ
อ่า
เพื่อนสนิทเอาไปลง
ครับ
พอไปลงใน
อ่า
อ่า
Facebook เขาปุ๊บ แล้วมีคนเอาไปแชร์ต่อแล้วน้องโทรไปหาเพื่อนเลยนะ ให้ลบคลิป
อ่าอ่า
ไม่ลบลบไม่ทันแล้วไปแล้ว
นี
ดัง่ชั่วข้ามคืนมาจากความชอบส่วนตัวแล้วนั้นเราต้องดูนะว่าเวลาเราชอบอะไรบางทีของสิ่งนั้นจะทำให้เราเกิดประโยชน์ในอนาคตก็ได้
จริงๆ ค่ะ อืม
ใช่
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าชอบคำหนึ่งของน้องนะเขาบอกว่าถ้าชอบอะไรเนี่ยค้นหาตัวเองให้เจอแล้วก็
ใช
อืม
ดึงมันออกมาใช้ตรงนี้
่
Mono twenty-nine, Motion Non-Stop Channel.